หวัดดี ตอนนี้เราอยู่กับเกม ชื่อว่าเกมอะไรนี่แหละ แต่ว่าโหลดได้นะ เรามาดูเราเล่นกับใครได้บ้าง หลายคน ผู้เล่นหลายคน ไม่เอาดีกว่า เล่นคนเดียวก็ได้ เอาไงล่ะ ทุกคนคิดว่าเราจะรอดปะ เอาด่านแรกก่อน คำเตือนนะ ถ้ากูไม่กรี๊ด มึงก็คงไม่นี่หรอก แต่กูบอกให้ว่าเกมนี้แม่งมีปืนด้วยวะ เหี้ย กูอยากเล่นกับเพื่อนนะ แต่มึงจะมีใครให้กูเล่นไหม เหี้ย กูเล่นคนเดียวก็ได้ กูไม่กรี๊ดหรอก กูสาบานเลย ใครคิดว่ากูกรี๊ด มึงพิมพ์บอกมาเลย เหี้ย กูไม่กรี๊ดหรอก นี่คือสภาพเนี่ย มึงเชื่อกูยัง ไอ้เหี้ย แม่งมีกระสุนลูกซอง เดี๋ยวขอดูในกระเป๋าดิ มีอะไร ไม่มี มี เอ้า อีห่า ตอนแรกกูนึกว่ามันจะมี ขอดู เอ้ย เอ้า อันนี้กูขอออกมานะ เอ้า เอ้า ไม่ เมื่อกี้คือลุ้นไง เลยอยู่ดีรู้สึกเหลือโฆษณา เออ กูยอม ชื่อ ลูกอีห่า เรียบร้อย กูตาย กูจะรอดหรือกูจะร่วงหรือกูจะกรี๊ดก็รู้กันเลย กูขอละ กูอยากได้ปืน เข้าไปทีปืนหายเหี้ย แล้วเวลาก็ช้า
<laughs>